สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อข่าวดีสุดๆที่คุณกำลังจะได้รับ The Hierophant Nine of Pentacles The Moon Ten of Pentacles Two of Pentacles Achievement ว้าว ไพ่ดีมาก สมกับเป็นข่าวดีสุดๆ Lucid Dream Fifth ใช่ไหมFifth จักระ นะคะ จริงๆอ่ะไพ่มันติดกัน มันมีใบนี้อีกใบหนึ่งอ่ะ หยิบออกมาเลยแล้วกัน คือจะหยิบใบเดียวอ่ะ แต่ไพ่มันติดกันนะคะ ได้ Fifth จักระกับ Seven จักระ โหพลัง power มาเต็ม โอเค ข่าวดีสุดๆที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ เห็นเด่นชัดที่สุดเนี่ย เป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะ ความรวย ความสำเร็จ กำลังจะมาถึงนะคะ ความร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็หมุนเงินได้คล่องขึ้น ใครติดขัดเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวจะแบบมีช่องทาง มีลู่ทางนะคะ ให้ทำมาค้าขายทำมาหากินได้ดีขึ้น การเงินหมุนเวียนได้ดีไม่ติดไม่ขัดแล้วนะคะ หรือว่า บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบตั้งตัวได้เลย หรือว่าแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากที่ลุ่มๆดอนๆกลายเป็นมีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงได้เลย9เหรียญ10เหรียญมาเต็มเลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่หมุนแค่พอหมุนเงินได้อะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอเค มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบอูฟูอาฟายังไม่ถึงขั้นแบบว่า ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่ก็ลื่นไหลลื่นไหลพอสมควร คือไม่ติดไม่ขัด ไม่ถึงกับเงินขาดมือค่ะ ต่อให้มีเรื่องต้องใช้จ่ายออกไปเยอะ แต่ว่ามันก็จะมีเงินเข้ามาเยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นไหลลื่นดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรเลย แล้วทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือ คุณจะตื่นรู้อะไรที่คุณควรรู้ คุณจะได้รู้ แต่มันเป็นเรื่องดีนะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณ หมายความว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางทีมันติดขัด คุณหาทางออกไม่ได้ คุณหาทางแก้ไขปัญหาในชีวิตของคุณไม่ได้ คุณไม่รู้จะทำยังไง แต่อยู่ๆมันจะมีหนทางให้คุณ คุณจะตื่นรู้ คุณจะรู้ตัวแล้วว่า โอเค ปัญหามันเป็นแบบนี้คุณต้องแก้ไขยังไง หรือไม่อาจจะมีเหตุ มีมูลเหตุจูงใจหรืออะไรบางอย่างที่มาสะกิดต่อมคุณให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก อยู่ดีๆก็อาจคิดออกง่ายๆซะอย่างนั้น หรืออาจจะมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วย อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนใกล้ชิด คนที่สนิทสนมกับคุณมากๆ ที่แบบรักกันมากๆ เหมือนเป็นญาติพี่น้อง เหมือนเป็นครอบครัว เหมือนเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นนะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละ ทีนี้ก็แค่บอกว่าถ้าไม่ใช่กรณีของคนในครอบครัวก็ต้องเป็นคนที่สนิทกับคุณมากๆ ไม่ใช่คนหน้าใหม่ ไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วอยู่ๆเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ใช่แบบนั้น แต่เป็นคนที่คุณรู้จักดี แล้วก็มีความสนิทสนม มีความรักกันดีอะค่ะ แล้วก็ จากนี้ไปนะคะ อะไรอะไรในชีวิตของคุณเนี่ย มันจะเข้าที่เข้าทางและ มันจะไม่เจอปัญหาอะไรหนักๆ ถ้าเจอมันก็เล็กๆน้อยๆ แล้วคุณก็จะจัดการได้ คุณจะแก้ไขได้ คุณจะรู้ คุณจะเอาอยู่นะคะ แล้วก็ ไอ้เรื่องหนักๆเนี่ย มันผ่านพ้นไปหมดแล้ว ช่วงนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆเลยไหลลื่น แล้วก็ ดูเหมือน ไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งอ่ะคุณ balance ชีวิตของตัวเองได้ดีใช้ชีวิตได้อย่าง สุขสบายนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะ เพราะว่าดวงกำลังขึ้น ดวงกำลังขึ้นใน ในหลายๆด้านในทุกๆด้านอะ เนี่ยไพ่ achievement ออกมาบ่งบอกว่า ทำอะไรทำไปเถอะทำให้เต็มที่เดี๋ยวคุณได้รับผลตอบแทนที่ดีแน่นอนคุณสำเร็จแน่นอนคุณทุ่มเทคุณจริงใจกับสิ่งที่ทำ ถ้าทำแล้วมันดีทำแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร ทำไปเลยเดี๋ยวคุณได้รับผลดีตอบแทนแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของความรักเรื่องอื่นๆเรื่องชีวิตส่วนตัวปัญหาอะไรต่างๆก็ตาม จริงๆไพ่มันไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักนะแต่ภาพรวมโดยรวมเนี่ยอย่างที่บอกว่าไพ่อะมันออกมาดีมากมันความสำเร็จมันก็หมายถึงความสำเร็จในทุกๆด้านและอีกอย่างอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ชีวิตไหลลื่นไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีปัญหาเพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของความรักก็ไม่มีเช่นกันนะคะหรือถ้าใครที่แบบว่าทะเลาะกับแฟนอยู่มีปัญหา งอแงงองแงงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็มีการปรับความเข้าใจเท่าที่ดูเนี่ยไม่เห็นการเลิกลานะคะไม่มีการเลิกลาไม่มีการสูญเสียใดๆเกิดขึ้น จะมีแค่เรื่องอารมณ์นะคะที่ต้องระมัดระวังแต่ว่าเรามองไปอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องของคนที่อาจจะงอนกันอยู่หรือทะเลาะกันอยู่มีความเข้าใจผิดกันอะไรบางอย่างแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเข้าใจกันด้วยความที่ไพ่มันบ่งบอกถึงการตื่นรู้เนี่ย Lucid Dream นะคะ The Moon เนี่ยบ่งบอกว่าคุณจะตื่นรู้ จากที่เคยงอนเคยคิดมากเคยกังวลเคยแบบ มองในแง่ลบแง่ร้าย พอคุณใจเย็นลงมีสติมากขึ้นอ่ะคุณจะมองเห็นไปอีกทางหนึ่งแล้วคุณจะเห็นช่องทางในการที่จะ ปรับความเข้าใจ ในการที่จะเคลียร์ปัญหากันแล้วมันก็จะยังไปต่อกันได้เพราะอย่างที่บอกยังไม่เห็นการเลิกลาออกมาสักใบเลยนะคะเนี่ยยังอยู่ด้วยกัน ยังอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้น ถ้าแบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้ากรณีที่ เป็นปัญหาหนักๆปัญหาใหญ่ๆเช่นเขาทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจคุณเขานอกใจเขามีคนอื่นเขาทิ้งคุณแบบทำให้คุณเจ็บปวดคือ เสียใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือทำผิดรุนแรงต่อคุณมากๆอันนั้นก็ปล่อยไปนะคะปล่อยไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ช่วงนี้เวลานี้ จริงๆแล้วอะ โสดแล้วรวยนะโสดแล้วรวยกว่าคนที่มีแฟนมีคู่แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีแฟนมีคู่จะไม่รวยนะคะมันก็รวยแต่ว่าเพียงแค่ไพ่เนี่ยออกมาบอกว่าถ้าช่วงเนี้ยคุณโสดอะ คุณจะรวยมากกว่าปกติ มันเหมือนกับแบบได้อย่างเสียอย่างอะไม่ lucky in love แต่ lucky in game อะไรแบบเนี้ย แต่คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเลิกกับแฟนนะคะ ไม่จำเป็น เพราะว่ามันก็ดวงดีเหมือนกัน มีแฟนก็ดวงดีได้ มีแฟนก็หาเงินได้เหมือนกันอ่ะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องเลิกจริงๆ เพราะ มันไปกันไม่ได้จริงๆ หรือมีเรื่องขัดแย้งที่รุนแรงร้ายแรงเขาทำผิดกับคุณร้ายแรงมากๆ ให้ปล่อยไปนะคะ คนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อย่างที่บอกมันมีเรื่องของการตื่นรู้ เราก็จะได้รู้เหมือนเป็นการคัดคนด้วย เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เมื่อเราตื่นรู้ว่าคนนี้ไม่ใช่ เราก็ต้องปล่อยให้เขาไป แล้วเดี๋ยวคนดีๆ คนที่ใช่ คนที่คู่ควรกับคุณน่ะ จะเข้ามาเอง จะเข้ามาเอง แล้วก็ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปเสาะหา ถึงเวลาเขาเข้ามาเองนะคะ ไพ่อยากจะบอก อยากจะเตือนคุณว่าช่วงนี้ เนี่ยเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการเจรจาสำคัญมากๆ พูดอะไรพูดให้เคลียร์ พูดให้ชัด และพูดให้ดี และมีสติ ไม่จำเป็นที่ต้องพูดทุกเรื่อง ที่อยู่ในใจหรือว่าทุกเรื่องที่รู้ แต่ถ้าเรื่องไหนสำคัญ เรื่องไหนจำเป็นต้องพูด ก็พูด และพูดให้มันมีศิลปะหน่อย หมายความว่าเวลาก่อนจะพูดอะไร ให้คิดให้ไตร่ตรอง อย่าพูดด้วยอารมณ์ อย่าใช้อารมณ์ นะคะ ถ้าสมมุติว่ากำลังหงุดหงิดกำลังอารมณ์เสีย ให้หยุดก่อน รอให้คุณมีสติก่อน กลั่นกรองมันออกมาก่อน แล้วค่อยพูด แต่การกลั่นกรองไม่ได้หมายความว่าให้คุณโกหก หรือว่า ให้คิดหาคำโกหกอะไรอย่างนี้นะ ให้พูดความจริง ให้พูดให้เคลียร์ให้ชัด เพราะว่าเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการพูดเนี่ย มันจะมีผลกับคุณมากๆในช่วงนี้ พูดดีได้ดีนะคะ ถ้าพูดอะไรที่ไม่ดีออกมา มันก็จะเป็นผลที่ส่งไปถึงตัวคุณเองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้คิดดีพูดดีให้เยอะๆนะคะ มันจะส่งผลดีกับคุณมากๆ สิ่งดีๆเหล่านั้นนะมันจะเข้าตัว พูดเรียกว่าพูดอะไรได้อย่างนั้นน่ะ ช่วงเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะให้ระวังคำพูด แล้วอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันมีเรื่องของการตื่นรู้ มีเรื่องของเซนส์ มีเรื่องของแบบพลังงาน ภายในตัวคุณนะคะ ที่มันค่อนข้างเข้มข้น เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะ เร็ว เหมือนกับ คนที่ พูดอะไรแล้วมันมักจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดอะไรที่มันแบบไม่ดี เพราะมันจะเข้าตัวต่อให้คุณจะพูดถึงคนอื่น พูดเรื่องอื่น แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี คุณพูดให้ร้ายคนอื่น พูดว่าคนอื่นแบบในเชิงลบในเชิงแย่ มันก็เข้าตัวคุณได้เหมือนกันนะ อันนี้ให้เตือน อันนี้เตือนไว้นะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นช่วงนี้พูดแต่สิ่งดีๆ โลกสวยเข้าไว้แล้วมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณเอง โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ